นะฮะอืม โอเค ไป Hyundai H วัน ครับลงพื้นแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ จัดการปรับมุม camber ไล่ ไล่มุม มุม camber นะครับ นะฮะศูนย์ที่ดีนะครับวิ่งเดินหน้าถอยหลัง camber เขาจะ ลงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะเขาไม่หนีนะครับผมอืม นะฮะแม้เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับเพื่อนๆอ่ะ อืม นะครับ พร้อมกันเรา ลงพื้นแล้วก็เก็บ เก็บศูนย์นิดนึงนะครับ เสร็จจากนี้เราก็จะรื้อออกแล้วก็เชื่อม นะครับแล้วก็ ทำสี นะครับอืม อืม นะฮะแจ่มและ เอาละครับต่อกันเลยครับผม ก็นี่ครับเพื่อนๆดูที่มุม camber นะครับเพื่อนๆนี่เลย รถวิ่งเดินมาตรงๆนี้เขาจะตรงมากนะครับมุม camber เขาอืม นะฮะ ไป เราจะตรงแบบคือเป็นมิติที่มัน ถือว่าใช่แล้วนะครับผมก็ ถ้ามุม camber ลงเดินหน้าถอยหลังลงเป๊ะๆแบบนี้ อ่า feeling ขับขี่เขาจะก็จะดีเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆอืม นะฮะชมกัน ยาวๆนิดนึงนะครับมิติของเขา ว่าได้ละครับเจ๋วเลย อืม อืม นะฮะ นะฮะจากนี้ก็จะ อ่าถอดแล้วก็เก็บงาน ทำสีต่อนะครับผมอืม อืมทุกมุมสัดส่วนปุ๊บ แมทและลงตัวแล้วครับขอบคุณเพื่อนๆรับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ